สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แห่แซว ทิดไพรวัลย์ ทำบัตรประชาชน กับคำนำหน้าชื่อใหม่ ชาวเน็ตแห่แซว ทิดไพรวัลย์ หรือไพรวัลย์วรรณบุตร เข้าทำบัตรประชาชนที่บ้านเกิดอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กับคำนำหน้าที่ใช้ วินาทีนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็สร้างกระแสได้หมดสำหรับทิดไพรวัลย์หรือไพรวัลย์วรรณบุตร ที่หลังจากสึกออกมา ก็มีข่าวไม่หยุดทั้งในแนวดีและแนวร้าย ล่าสุดวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมา ทิดไพรวัลย์ก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นภาพของตนเอง ขณะไปทำบัตรประชาชนที่บ้านเกิด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอบคุณที่ทำการอำเภอท่าใหม่มากๆนะครับ เป็นนายโดยสมบูรณ์ ทั้งนี้หลังจากที่ทิดไพรวัลย์โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์อาทิ คุณนายแพรวันต้องร้องเพลงชาติไทยก่อนถ่ายบัตรไหม ยินดีด้วยสุดปัง จึ้งสุดๆ นายแพรวันมาแล้ว หนึ่ง ห้าห้าห้า พศเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ที่ทิดไพรวัลย์เข้ามาตอบเองด้วยว่า เช่น นายเท่ากับซึ่งทิดไพรวัลย์ก็ตอบว่านายเท่ากับนางสาวตามด้วยคอมเมนต์ นางสาวแพรหวาน มิน อย่างนี้ได้ไหมคะ ทิดไพรวัลย์ก็ตอบว่า เขาตระกูลคิม ไม่ใช่มิน และคิมแพรวานมีบัตรแล้ว ห้าห้าห้า เป็นต้น งานนี้ก็สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มไปตามๆกัน กับการแซวครั้งนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ